พ่อคะว่างๆก็มาเยี่ยมพวกหนูหน่อยสิคะ หนูไม่ค่อยเห็นพ่อมาที่บ้านเลย
ตอนนี้พ่อขายของ
บนท้องฟ้าจะมีมนุษย์ต่างดาวไหมนะ แล้วโจเซฟินล่ะไม่อยากเป็นหมาป่าเหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะบางทีพี่มิโกโตะเนี่ยไม่เคยลืมเราเลยโอ้ยหนักจังเลย นี่เธอก็ค่อยๆเล่นสิจ๊ะ การ weight training เนี่ย ถ้าเล่นหนักมากเนี่ยไม่ดีนะ เธอทำเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะยูกิ โอ้ยฉันกลัว เธออย่าทำแบบนี้อีกนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 100 Baby Challenge นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย บนท้องฟ้าจะมีมนุษย์ต่างดาวไหมนะ เอ๊ะ หรือทำไมพี่โซล่ามานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำไมไม่เข้าไปนอนในบ้านดีๆนะ ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวก็คงจะดีอะดิ อยากให้แม่มีลูกกับมนุษย์ต่างดาวจังเลย เอ๊ะ
และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ น้องยูกินะคะน้องยูกิได้เกรด B นะคะ เดี๋ยวให้น้องทำการบ้านก่อน แต่ว่า <laughs> น้องง่วงนะคะ เดี๋ยวให้น้องนอนก่อนละกัน เพราะว่าน้องน่าจะหมดแรงนะคะ อ่ะ ส่วนเจนนี่นะคะ อุ้ม เซเลน่ามาไว้ที่เบาะนะคะ ให้น้องได้นอนก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้โจเซฟินทำการบ้านนะคะ เจสสิก้าทำการบ้านนะคะ นี่วางไว้ที่เบาะแบบนี้เลย อ่ะ มาเด็กๆมาทำการบ้านเลยลูก หนูจะได้แบบว่าได้เกรด A แล้วหนูจะได้ เติบโตนะคะ อ่ะ นี่ให้น้องนั่งทำการบ้านส่วน รูปภาพของน้องนะคะ เราก็เอามาตกแต่งบ้านนะคะ
ออนิวมาเยี่ยมเราที่บ้านนะคะ ว่ายังไงจ๊ะออนิวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนี้เนี่ย
การงานผมก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดีเลยครับแม่
จริงเหรอจ๊ะ แม่ดีใจกับลูกด้วยนะ ออนิว ถ้าว่างๆเนี่ย ก็แวะมาหาแม่บ่อยๆได้นะจ๊ะ
ได้เลยครับ
อ้าว มานี่สิเจสสิก้า มาเล่นนี่กันรอด้วยรอด้วยโจเซฟินรอเจสสิก้าก่อนเออชึบเออชึบเออฮะ นี่แน่เราก็แข็งแรงเหมือนกันนะ นี่ ต้องออกกำลังกายเยอะๆนะเจสสิก้า เจสสิก้าจะได้เป็นหมาป่าที่ เก่งกาจ แล้วโจเซฟินล่ะไม่อยากเป็นหมาป่าเหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ โตขึ้นค่อยว่ากันละกันนะ
หลังจากที่น้องเล่นอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ น้องก็กลับมาเล่นที่ในบ้านอีกครั้งนะคะ นี่ไงตุ๊กตาที่พี่มิโกโตะซื้อให้ตอนนั้น อุ้ยเห็นไหมมันสามารถแบบ อุ้ย มันสามารถแบบว่าเปลี่ยนชุดได้นะคะ
เฮ้ยดีใจจังที่พี่มิโกโตะเนี่ยไม่เคยลืมเราเลย เฮ้ย ตุ๊กตานี้น่ารักจังเลยอะอยากได้อีกสักตัวสองตัวจังเลย นี่โอ๊ย โอ๊ย มึนเลยอะเรา
ได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เซเลน่าเนาะ ก็นี่เลยนะคะ นี่หยิบทิ้งเลย <laughs> ทำไมไม่ทิ้งดีๆอะค่ะ งงนะ จริงๆบางทีซิมก็แปลกๆนะ เสร็จแล้วก็ต้องเก็บเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ทำการนะคะ พาน้องไปอาบน้ำเนาะ เพราะว่าน้องเนี่ยตัวแบบยังเหม็นอยู่นะคะ เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วยังเหม็นก็ต้องเอามาอาบน้ำนะคะ นี่ลงไปอย่างนี้นะจ๊ะเซเลน่า ส่วนน้องเจสสิก้านะคะ ก็มาคุยกับพี่ยูกิ อุ้ยพี่ยูกิ คิสน้องด้วย อุ้ยเป็นพี่สาวที่น่ารักจังเลยอ่ะ จริงๆสองคนนี้น่าจะถูกพอกันนะคะ เพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยก็ร้ายกาจ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นมนุษย์หมาป่า เขาอาจจะแบบว่าสนิทกันก็ได้นะคะทุกคน เอาจริงๆนะยูกิเขาก็ สวยนะ เนาะ ส่วนเจสสิก้าหนูโมโหอะไรอ่ะ เดินมาแบบทะลึ่งตึงตังมาเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้องเนี่ยไปวางไว้ที่ ตรงที่นอนก่อนเนาะ เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยได้หัดกลิ้งนะคะ น้องใกล้จะได้เติบโตแล้วนะ เอาจริงๆ <laughs> เพราะว่าเราต้องฝึกน้องเนาะ นี่วางไว้แล้วก็ ให้น้องยูกินะคะ มาช่วยคุณแม่นะคะ ในการฝึกเด็กๆนะคะ น้องโซลาก็ควรจะมาช่วยแม่นะคะ ฝึกเล่นกลิ้งด้วยนะคะ ตอนนี้ค่าความต้องการของน้องก็เต็มอยู่เนาะ เพราะว่าเราก็ พยายามแบบทำให้ค่าความต้องการของ น้องๆเนี่ย เต็มนะคะ มาฝึกน้องๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ พี่โซลากับพี่ยูกินะคะ ก็ทำการฝึกเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยพลิกตัวแล้วก็ทรงตัวนะคะ ส่วนตอนนี้ <laughs> น้อง โจเซฟนะคะ ก็กินตัวเน่าชึ่งเลย เดี๋ยวเราต้องเอาโจเซฟเนี่ยไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องโจเซฟินเนี่ยนอนหลับพักผ่อนก่อน แล้วก็ เหมือนน้องจะหิวนมนะ เดี๋ยวตัดมาที่ทางคุณแม่นะคะ ตอนนี้เรามีปณิธานครบแล้ว 5,000 นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แลกก่อนเนาะ ก็จะแลกเป็นนี่เลยนะคะ ต้นเงินนะคะ นี่เราจะสามารถปลูกต้นเงินได้แล้วค่ะทุกคน ถ้าสมมุติเราปลูกต้นเงินได้เนี่ย ก็แปลว่าอะไร แปลว่าเรามีโอกาสที่จะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยปลูกไปเลย ปลูกไว้ตรงนี้แหละหน้าบ้านนะคะ เราก็จะไม่ย้ายต้นเงินไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าต้นเงินโตเนี่ย เราจะเอาต้นเงินเข้าไปในกระเป๋า แล้วมันจะได้ผลต้นเงินเพิ่มนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะให้ต้นเงินนี้ไว้กับลูกๆ เผื่อลูกจะใช้สอยอะไรเงี้ย ก็ดูแลต้นเงินของตัวเองไปนะคะ เนาะ ก็ถือว่าเด็กๆก็จะได้แบบว่าไม่ต้องออกไปทำงานเหมือนกับพี่มิโกโตะกับพี่ออนิวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนยูริกับ ไม่ใช่ยูริสิ ยูกิกับ โซระเนี่ย เราก็จะให้ทำงานนะคะ เพราะว่าน้องจะย้ายไปอยู่ที่ชานไมชูโน่นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยมีเทศกาล เป็นเทศกาลแห่งความรักนะ แต่เราจะไม่ไปหรอกทุกคน เราก็จะอยู่ที่นี่แหละ เพราะว่าต้องอยู่เลี้ยงลูกนะคะ ใส่ปุ๋ยไปก่อนนะคะ นี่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 ใส่ปุ๋ยไปเลย ก่อนที่วันนี้เด็กๆจะไปเที่ยวเทศกาลแห่งความรักนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยช่วยคุณแม่ก่อนนะคะ คุณแม่มีข้อแม้อย่างหนึ่งที่เด็กๆจะหนีเที่ยวนะคะ ก็คือน้องต้องช่วยเลี้ยงดูเด็กๆนะคะ นี่ยูกิก็ช่วยเลี้ยงโจเซฟนะ มาถึงเทศกาลแห่งความรักแล้วนะคะ ตอนนี้ยูกิกับ โซระมาที่เทศกาลแห่งความรัก สวัสดีค่ะ ทำไมคุณมาเต้นอยู่อย่างนี้คนเดียวอะคะ อ้าวแม่หนู ฉันเต้นไม่ได้แล้วฉันมีความสุขวันนี้เทศกาลแห่งความรักนะเนี่ย เต้นได้ค่ะ แต่ว่า เต้นกับคนอื่นดีไหมคะ เต้นคนเดียวมันดูแปลกๆนะคะ แลกเข้ามาจ้าแลกเข้ามา เสื้อผ้าสวยๆเทศกาลแห่งความรักค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเด็กๆก็คือมาเที่ยวเทศกาลแห่งความรักนะคะ เขามีให้ดื่มชาเนาะ อุ๊ยคนนี้ทุหล่อนะเนี่ย หรือว่ายูกิจะ ทำความรู้จักเขาไว้เผื่อว่าจะพาผู้ชายคนนี้ไปหาแม่ของเรา <laughs> ตอนนี้ยูกิคือรับบทแม่สื่อแม่ชักแล้วนะเนี่ย ยังไงดีนะ ทำไมพี่คนนี้เขาว้ายทำไมเปล่งแสงแบบนั้นล่ะ เปล่งแสงน่ากลัวมากเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห ทำไมเปล่งแสงอย่างนี้ อ้าว คุณเคนอิชิ คุณเคนอิชิมาที่งานนี้ด้วย อ๋อ เขามาขายของ
พ่อคะ ว่างๆก็มาเยี่ยมพวกหนูหน่อยสิคะ หนูไม่ค่อยเห็นพ่อมาที่บ้านเลย
ตอนนี้พ่อขายของอ่ะ ไปออกบูธเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเทศกาลไหนเนี่ย ก็สามารถเจอพ่อได้เลย โอ้โห คุณเคนอิชิจะเป็นคนขยันอะไรขนาดนี้ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าคุณเคนอิชิเนี่ย เขาขยันมากทุกคน เราจะเจอคุณเคนอิชิเนี่ยเกือบทุกงานนะคะ คือเขาเป็นคนขยันมาก เทศกาลไหนเนี่ยคุณเคนอิชิก็จะไปออกงาน ก็อย่างว่าล่ะค่ะ คุณเคนอิชิเนี่ยเขาเป็นพ่อค้าหนุ่มไฟแรง
ถ้าพ่อว่างยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมแวะมาหาพวกเราที่บ้านนะคะ ทำงานอย่าหักโหมนะคะ คิดถึงพ่อนะ
เด็กๆกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยยูกิก็ทำการออกกำลังกายนะคะ
อ๋อ ทำไมมันหนักอย่างนี้เนี่ย โอ้ยหนักจังเลย นี่เธอ เธอก็ค่อยๆเล่นสิจ๊ะ การ weight training เนี่ย ถ้าเล่นหนักมากเนี่ยไม่ดีนะ แต่ฉันอยากหุ่น fit firm นี่จ๊ะ ฉันก็ต้องเล่นแบบหนักๆนิดนึง
โอ้โห หน้าน้องคือแบบ เหงื่อซกเลยอะทุกคน โอ้โห หนูจะฟิตไปไหนลูก
โอ้ยเหนื่อยจังเลยอะ แขนฉันกระชับหรือยังเนี่ย <laughs> แต่กลิ่นตัวตอนเนี้ยไม่ไหวเลยนะ
ออกกำลังกายเสร็จกลิ่นตัวมันก็ต้องแรงนิดนึงเนาะ ในส่วนของเจสสิก้าก็คือฟันโยกนะคะ น้องก็เลยมานั่งโยกฟันที่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ถอนฟันคุด อุ้ยทุกคน
เฮ้ย ปวดตั้งนานนี้ ยิ้มฟันหลอโชว์เลย ว่าแล้วก็เขินเนี่ยเรา
ก็เด็กๆเนี่ยก็จะมีฟันโยกนะคะ แต่เด็กบางคนก็ฟันไม่โยกเนาะ ส่วนคุณแม่นะคะก็กำลังอาบน้ำให้กับ โจเซฟอยู่นะคะ
โจเซฟจ๊ะ น้ำเป็นยังไงบ้างจ๊ะร้อนไหม ไม่ร้อนเลยครับ อุ่นกำลังดี
นี่ที่เมืองมูนวูดเนี่ยอากาศจะค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ คือ อย่าง บางเมืองเนี่ยอากาศก็จะร้อนๆหน่อยเนาะ ไม่มีหิมะก็มีนะคะ แต่เมืองมูนวูดเนี่ยอากาศจะอึมครึม แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี อากาศเย็นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่เนาะ ก็ชอบตรงนี้แหละที่ สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันแตกต่างกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราต้องพาน้องเนี่ยไปที่เปลก่อนเนาะแล้วก็เอาผ้าอ้อมที่ใช้แล้วเนี่ยมาขายนะคะที่ถังขยะเนาะแล้วก็มาขาย ภาพวาดด้วยละกันนะมีภาพวาดที่วาดเสร็จนะคะไปเยี่ยมครูใหญ่ ตอนนี้เด็กอยู่ที่โรงเรียนก็เดี๋ยวเรากดไปเลยละกันนะคะ <laughs> ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกส่วนตอนนี้ก็อาบน้ำให้น้องเซเลน่านะคะพอเด็กๆไปโรงเรียนเนี่ยที่บ้านเนี่ยก็จะมีความวุ่นวายน้อยลงนะคะ คือทุกคนตอนนี้เราสงสัยมากเลยว่าทำไมเราถึงไม่ได้ลูกแบบ เป็นมนุษย์หมาป่าทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีไหนที่เราสามารถทำให้ ช่วยเหลือมิตรสหายนะคะ ไม่ช่วยละกันนะคะ เราแบบอยากให้เด็กๆเนี่ยมี เกิดเป็นลูกมนุษย์หมาป่าทั้งสองคนหรือว่าเกิดเป็นลูกแบบเป็นมีเชื้อสายนางเงือกทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่าเกมมันจะสุ่มมายังไงนะคะส่วนน้องยูกิกลับมาที่บ้านเอ้ยยังไม่กลับอยู่ที่โรงเรียนอยู่นะคะ ก็ยูกิเหมือนจะ เรียนได้ดีขึ้นหรือเปล่าเนาะไม่รู้นะคะอ่ะ น้อง ยูกิ ทำให้ น้องเซเลน่ารู้สึกไม่ชอบนะคะ อาจจะเล่นกับน้องแรงเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อ่ะคุณแม่วางเซเลน่าลงก่อนไหมหรือว่าให้เซเลน่าลอง ป้อนนมเซเลน่าไหมเพราะว่าตอนนี้เซเลน่าเนี่ย อุ๊ยคุณอากิระโทรมานะคะรู้เพราะว่าคุณอากิระบอกว่ารู้สึกดีกับอนัญญานะคะ เราก็จะแบบว่า ฉันคิดว่า ก็แล้วแต่คุณละกัน <laughs> คุณอากิระ มีการโทรมาถามเราด้วย ตอนนี้โจเซฟก็หิวนะคะเดี๋ยวเราต้องป้อนนมโจเซฟด้วยเนาะคือการเลี้ยงเด็กๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ challenge นี้เหมือนกันนะ แย่แล้วค่ะทุกคน คือไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้โอ้โห แต่ว่าโซละมาช่วยได้ทัน โอ้โหไม่ดีนะยูกิทำไฟไหม้บ้านตอนนี้เด็กๆวิ่งออกมานอกบ้านหมดเลยเพราะว่ากลัวไฟไหม้นะคะส่วนคุณพี่มิโกโตะก็มาที่บ้านพอดีนะคะอ้าว การกลิ้ง โดยหน้าท้องได้ปลดล็อกนะคะ เด็กๆสามารถกลิ้งโดยหน้าท้องได้แล้วนะคะ เฮ้ยได้ยินว่าไฟไหม้เป็นอะไรบ้างอ่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างแม่เราเป็นยังไงบ้างอ่ะโซล่าไม่เป็นไรจ้าพี่ไม่ต้องห่วงนะฉันอุ้มน้องออกมาทันโอ้โชคดีจังเลย
เธอรู้ไหมเมื่อกี้เนี่ยบ้านเกือบไฟไหม้เลยนะ โฮ้ยเธอทำเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะยูกิโอ้ยฉันกลัวเธออย่าทำแบบนี้อีกนะ โอ้ ไม่ต้องกลัวนะโซล่า แต่ฉันกลัวนะ โอ้โหมามามาเดี๋ยวฉันปลอบ เธอไม่ต้องกลัว
ตอนนี้นะคะ การพูดพร่ำคำแรกได้ปลดล็อก สำหรับน้องโจเซฟนะคะ การพูดพร่ำครั้งแรกได้ปลดล็อกนะคะ แล้วน้องเป็นยังไงเนี่ย น้องกำลังฝึกนะคะ ฝึกแบบฝึกนั่งฝึกคลานนะคะ ก็ เดี๋ยวฝึกอีกนิดนึงน้องก็น่าจะ ป้อนอาหารได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ยังป้อนไม่ได้นะคะ ยังแบบ ไม่ปลดล็อกนะคะ น้องยังแบบไม่สามารถทานอาหารได้นะคะ แต่ไม่เป็นไร ให้น้องฝึกต่อไป ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ไว้ นี่ ตอนนี้พี่ยุกิก็มาช่วยนะคะ แล้วก็โจเซฟเนี่ยสามารถลุกนั่งเองได้แล้วนะคะ ทำให้โจเซฟเนี่ยสามารถไปลองอาหารได้แล้วนะคะ
นี่ผมนั่งได้แล้ว ผมจะได้ไปลองอาหารแล้ว นี่แน่ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้โจเซฟลองอาหารนะคะ นี่เลย
อันนี้มาไม่อยากกินอะมามี เฮ้ยออกไปออกไปผมไม่อยากกินนะครับ
เอาไม่กินไม่ได้นะ <laughs> หนูต้องลองอาหารก่อน เนาะ หนูต้องลองอาหารไม่งั้นหนูจะไม่ได้เติบโตนะ ส่วนเซเลน่านะคะ การนั่งได้ลุกขึ้น แสดงว่าเซเลน่าก็สามารถ ลองอาหารได้แล้วเหมือนกันนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอาเซเลน่ามาลองอาหารก่อน <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยถ้าลองได้แล้วเนี่ย เด็กๆก็จะสามารถโตได้นะคะ
แล้วแม่หนูโจเซฟินหล่อนกลัวอะไรเนี่ย หล่อนก็มานอนแช่น้ำแบบสบายใจเฉิมเลยอะทุกคน ส่วนน้องโซลาโกรธนะคะ ไม่รู้ว่าโกรธอะไรนะคะ
แต่ฉันไม่ใช่เอเลี่ยน พวกเขาอ้างว่า โซลาเป็นมนุษย์ต่างดาว โซลายังไม่เคยไปดาวซิกมาเลยด้วยซ้ำ โอ้ แสดงว่ามีคนล้อเลียนว่าโซลาเป็นเอเลี่ยน เฮ้ย โซลาจะเป็นเอเลี่ยนได้ยังไง โซลาโดนใครล้อมาเนี่ย หรือว่ายูกิแกล้งโซลา ทำไมโซลาถึงแบบอารมณ์หงุดหงิดขนาดนี้นะคะ คือจะไปล้อไม่ได้นะว่า โซลาเนี่ยเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว ถือว่าเป็นการบูลลี่นะเนี่ย เอ้ย ในซิมก็มีการบูลลี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง อาหารที่ อ้าว น้องสามารถทานได้แล้วเหรอ โอ้ยก็คืออัดดึกอ่ะเราลืมชื่อลูกเลยทุกคน เราก็ไปเรียกน้องโจเซฟโจเซฟแล้วก็เลยแบบเอ๊ะ เดี๋ยวนะโจเซฟไหน น้องเซบาสเตียนนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบเอ๊ะทั้งคลิปหรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไรนะคะอ่ะมาเซเลน่าไป ทานข้าวกันคือเราก็ยังจำชื่อลูกแบบได้เกือบทุกคนนะแต่ว่าทำไมเราลืมชื่อน้องเซบาสเตียนน่ะ เราไปเรียกน้องโจเซฟอ่ะ โอ้โหย หรือว่าเราอยากมีลูกชื่อโจเซฟ อ่ะเซเลน่า ป้อนข้าวหน่อยชอบไหมจ๊ะหนูชอบจังเลยค่ะ เซเลน่าเนี่ยรู้สึก ชื่นชอบแอปเปิลนะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะน้องก็ ชอบนะคะ อะไรเนี่ย น้องเจสสิก้าปวดเขี้ยวนะคะมีเขี้ยวกระทุ้งออกมานะคะก็จะเริ่มเป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว ก็ ทำให้น้องเนี่ยอาจจะปวดเขี้ยวได้นะคะ เด็กๆวิ่งมาทำไมกันที่ห้องครัวมีอะไรไฟไม่ได้ไหม้นะหรือว่าได้กลิ่นไฟไหม้ทำไมวิ่งกันมาแบบ หน้าตาตื่นตูมเลยอะ อ่ะเดี๋ยวลองไอศครีมไปนิดนึงเนาะนี่รู้สึกรักไอศครีมนะคะ ก็ กินไปแล้วนะคะเด็กๆทุกคนชอบไอศครีมหมดเลยมีแค่ออนิวที่ไม่ชอบไอศครีมนะคะ เป็นเด็กพิเศษจริงๆน้องออนิว พูดแล้วก็แบบลูกๆของเราเนี่ย character เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะทุกคน เนาะถึงแม้ว่าจะแบบ แม่คนเดียวกันแต่ว่า ก็ character ต่างกันนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นเค้กน้ำผึ้งให้น้องละกันเนาะเพื่อที่จะให้น้องได้เติบโตนะคะ
มาจากเซบาสเตียนเป่าเค้กเลยนะ ให้ผมจะได้โตแล้วล่ะครับเนี่ย
นี่แน่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องเซบาสเตียนก็จะโตแล้วนะคะส่วน เด็กๆตอนนี้ไปโรงเรียนนะคะเดี๋ยวสุ่มอุปนิสัยเอ้ย ทำไมวะไอ้แบบบอกไม่มีความสุขแล้วก็เลี้ยงน้องดีอยู่นะ1 2 3เป็นเด็กแนบอกนะคะโอ้โห เด็กแนบอกเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะต้องปักเทียนต่อนะคะเพื่อที่จะให้น้องเซเลน่านะคะมาเป่าเทียนนะคะ อ๋อ คือถ้าเรามีลูก100คนเนี่ย เราจะจำชื่อลูกได้ครบไหมเนี่ยทุกคน คือขนาดมีแค่8คนน่ะ เรายังจำชื่อได้ไม่ครบเลยอ่ะ คือถ้ามีครบ100เฮ้ย ทุกคนช่วยเราจำหน่อยนะ อ่ะ เป่าเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะได้เติบโตแล้วนะคะ นี่ คือน้องมาด้วยผมทองเลยนะคะ เฮ้ย แต่ว่าน้องเซเลน่าเนี่ย เขา ได้อุปนิสัยแบบ เด็กที่ได้รับ การยอมรับนะคะ ได้เลี้ยงดูมาอย่างดีนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ แต่น้องผมสีชมพูอ่ะ เราเปลี่ยนนะคะ ให้น้องเป็นผมสีบรอนซ์นะคะ เป็นผมหน้าม้าแบบนี้เลยนะคะ เฮ้ย ดูเอาเรื่องอยู่นะเซเลน่า แล้วก็มาพร้อมกับหูนะคะ แล้วก็หางสีครีม อันนี้เป็นชุดประจำวันของน้องนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดทางการของน้องค่ะ ชุดนอน ชุดปาร์ตี้ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน และก็ชุดหน้าหนาวค่ะ มาในส่วนของเซบาสเตียนพ่อหนุ่มคนใหม่ของเรานะคะ หน้าตาคือสายฝอมากๆเลยนะคะ คือมีความแบบ เป็นหนุ่มฝรั่งสไตล์ยุโรปนะคะ มาดู อันนี้เป็นชุดประจำวันของน้องเนาะ อันนี้เป็นชุดทางการ ชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ชุด นอน นี่ ชุดต่อไป ชุดปาร์ตี้ ชุดต่อไปค่ะ ชุดว่ายน้ำ ชุดต่อไปค่ะ ชุดหน้าร้อน ชุดต่อไปค่ะ ก็จะเป็นชุดหน้าหนาวนะคะ นี่เลย ชุดหน้าหนาวเท่มากอะทุกคน เราชอบชุดหน้าหนาวมากเลยนะ ข่าวดีมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เด็กๆกลับมาจากโรงเรียนแล้วปรากฏว่าน้องเจสสิก้าแล้วก็โจเซฟินก็ได้เกรด A แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะให้น้องโตเลยละกันเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ จะได้ เด็กสาวมนุษย์หมาป่าแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรา จะทำการ ซื้อตู้ใหม่ด้วยนะคะ ตู้เย็นใหม่ ตู้เย็นมันรั่วนะ ตอนนี้เนี่ยมีเงินมีทองแล้วก็ ไม่ต้องซ่อมแล้วค่ะ ซื้ออย่างเดียว <laughs> กฎแห่งความโกลาหลไม่ยอมรับนะคะ <laughs> ไม่รับค่ะ อะไรที่มัน เป็นโกลาหลหรืออะไรอย่างนี้ เราจะไม่ค่อยยอมรับ เนาะ หรือว่าดื้อรั้น หรือว่าเข้มงวดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากให้เด็กเป็นนิสัยดื้อรั้น หรือว่าคุณแม่เข้มงวดอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ดีไม่ดีเนาะ อ่ะ นี่เลยนะคะ ทำเค้กให้ คือแบบมันก็ถือว่าโชคดีที่ EP นี้เนี่ยได้ Age Up เด็กๆตั้ง4คนเลย แล้ว2สาวก็จะต้องโตเป็นเด็กผู้ใหญ่แล้วอะดิ และงี้พี่อีก2คนก็สามารถย้ายออกจากบ้านได้แล้ว โอ้โห แต่ ปณิธานของเจสสิก้าเนี่ยเราก็จะต้องทำให้สำเร็จด้วยนะ เพราะว่าเจสสิก้าเนี่ยจะต้องสู้กับเกรกให้ชนะนะคะ แล้วเราถึงจะ ย้ายบ้านได้เนาะ ก็อาจจะอยู่กับเด็กแก๊งมนุษย์หมาป่าเนี่ยสัก 2-3 EP เลยแหละทุกคน ทุกคนอยากให้เรามีลูกกับอะไรก็สามารถเม้นมาได้นะ อยากให้ตั้งชื่อ ลูกๆของเราว่าอะไรก็เม้นเข้ามาได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจัดงานปาร์ตี้ให้นะคะ มีวันเกิดเจสสิก้ากับโจเซฟิน ให้น้องโซล่า น้องมิโกโตะ แล้วก็น้องออนิวนะคะ แล้วก็ให้ใครมาอีกดี ยูกินะคะ เซบาสเตียน แล้วก็เซเลน่าเนาะ แล้วก็ เอาแค่นี้แหละ มาที่บ้านนะคะ มางานวันเกิดน้องละกันนะคะ นี่จัดอยู่ที่บ้านกระท่อมตรงนี้เลยนะคะ คือ น้องจะได้โตแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราให้น้องมาเป่าเทียนเลยละกัน มา นี่เลยนะคะ อธิษฐานแล้วก็เป่าเทียน มาเลยมาเลย อ่ะ หนูไม่อยากโตเลยเหรอ เจสสิก้า หนูต้องโตได้แล้วนะ อ๋อ นิวคุยกับคุณแม่อยู่ตรงนู้นนะคะ คือเราก็จะพยายามให้เด็กๆได้มาเจอกับครอบครัวเนาะ เด็กๆจะได้แบบว่าไม่ลืมพ่อแม่นะคะ มาส่วน สุ่มนะคะ 1 2 3 นะคะ เป็นคนร้ายกาจอีกแล้วนะคะ ทำไมเป็นคนร้ายกาจ เราต้องเลือกปณิธานอันนี้สิ นี่ หมาป่า นะคะ เอ้ย เรียบร้อยนะคะทุกคน น้องมีความอวบนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าไม่ได้อ้วนนะ แค่อวบๆ เดี๋ยวออกกำลังกาย เดี๋ยวน้องก็ผอมนะคะ แล้วน้องคือแบบหัวหยิกมาเลย เดี๋ยวเราจะไปแปลง ซิมมานะคะ ให้แบบดูดีละกันเนาะ อ่ะ ส่วนน้อง โจเซฟินนะคะ รีบๆมาเป่าเทียนลูก หนูจะได้รีบๆโตนะคะ เพราะว่าเจสสิก้าเขาไปเป่าเทียนแล้วนะ น้องปวดฉี่นะคะ แต่อย่าเพิ่งฉี่ มาเป่าเทียนก่อน พี่ออนิวก็ยืนดูเด็กๆอยู่นะคะ อ่ะ เป่าเทียนเลยโจเซฟิน หู ขอให้โตมาแล้วสวย <laughs> โตมาแล้วสวยเลยใช่ไหม มา 1 2 3 โตแล้วนะคะ 1 2 3 นะคะ เป็นเด็กซุ่มซ่ามนะคะ สำหรับโจเซฟินนะคะ เดี๋ยวเลือกเป็นปณิธานอะไรดี เลือกเป็นอันนี้ละกันเนาะ อ่ะ มา โจเซฟินโตมาผมยาว <laughs> เดี๋ยวเรา โอ้โห ปวดฉี่ เดี๋ยวเราจะ ไปเปลี่ยนลุคให้กับน้องละกันนะคะ เพราะว่าหน้าตาน้องเนี่ยถือว่าใช้ได้นะคะ มาดูในส่วนของเจสสิก้านะคะ เปลี่ยนทรงผมแล้วก็ เปลี่ยนลุคให้น้องนะคะ ใส่หูหมาป่ามาด้วย อุ้ย แม่หมาป่าสาวนะคะ ในตาสีฟ้า คือเราว่าเราแต่งออกมาได้ดีมากเลยนะ คือร่างคนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะคะ นี้หอนโชว์ไปเลย อันนี้เป็นชุดทางการของน้องเนาะ อันนี้ก็ชุดออกกำลังกาย ชุดนอน ชุดปาร์ตี้ ชุดต่อไปนะคะจะเป็นชุดว่ายน้ำ ชุดต่อไปเป็นชุดหน้าร้อน และชุดต่อไปก็จะเป็นชุดหน้าหนาวค่ะ นี่ก็จะมาในสไตล์แบบมีขนสัตว์อะไรอย่างนี้เนาะ มาดูร่างหมาป่าของน้องกันนะคะ อุ้ย ร่างหมาป่าก็ดูดีเลยทุกคน แล้วก็ให้ใส่แบบ fur นะคะ เพราะว่าน้องเป็น furry เนาะ ใส่ fur มาด้วย ดูแบบ ดูสวยอะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหมาป่า ฉันก็จะเป็นหมาป่าที่เซ็กซี่นะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของโจเซฟินนะคะ เราเปลี่ยนลุคให้น้องให้เป็นสาวผมสั้นเหมือนตอนเป็นเด็กนะคะ แล้วก็เป็นผมสีดำเนาะ หน้าตาน้องก็คือน่ารักมาก โจเซฟินคือสวยมากทุกคน เอาดีๆ อยากให้โจเซฟินเป็นมนุษย์หมาป่าจังเลย คือแบบดูดีเชียวนะคะ แล้วตาคือกลมโตสวย เราไม่ได้ปรับ อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ มีแค่ใส่ skin แล้วก็ makeup นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดต่างๆของน้องเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เด่นก็ต้องขอฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด่นด้วยนะ